สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กันค่ะที่ชื่อว่า Stone Age ค่ะ ในเกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบ Civilization ซึ่งเราจะมีคนงาน เราจะส่งคนงานไปหาอาหาร ไปตัดไม้ ไปขุดทอง แล้วก็เอาพวกทรัพยากรเหล่านี้ไปขายของหรือว่าจะแลกเป็น artifact เพื่อจะได้แต้มตอนจบเกม ระบบเกมใช้วิธีการแบบ worker placement คือเรามีคนงานอยู่ เราจะส่งคนงานไปทำงานตรงไหนก่อนหลังอะไรเงี้ย โดยใช้ทรัพยากรในเกมนี้เราจะใช้ลูกเต๋าในการทอย ซึ่งทรัพยากรแต่ละอย่างก็จะได้ยากได้ได้ยากได้ง่ายไม่เหมือนกัน ตัวเกมเล่นได้ สองถึงสี่ คนค่ะ แนะนำตั้งแต่อายุ สิบ ขวบขึ้นไป เล่นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่น เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ สำหรับ setup อุปกรณ์ในเกมนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดตรงกลาง ซึ่ง ในวิธีการ setup สมมติอันนี้เราจะเล่น สาม คน อันนี้จะเป็นบอร์ดของผู้เล่นแต่ละคน เราจะมี track ตัวนี้ที่เป็น cube สี่เหลี่ยมนะ อันที่เป็นเม็ดใหญ่จะวางตรงนี้ด้านข้างเนี่ยจะเป็นการนับคะแนนว่าเราแต้มเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็น track การปลูกข้าว ซึ่งจะใช้ตัวสี่เหลี่ยมอันเล็ก เริ่มต้นวางที่ศูนย์ ตรงนี้ที่เป็นกระท่อมเนี่ยเล่น สาม คนก็จะเล่นแค่ สาม ตั้ง อันนี้จะเอาไว้ถ้าเผื่อเล่น สี่ คนก็จะมีตั้งละเจ็ดกระท่อม การ์ดตรงนี้ค่ะ สาม คนก็จะเล่นแค่เปิดแค่ สาม ใบเหมือนกัน เราก็จะเปิดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เอาไว้ถ้าเล่นสี่ใบ สี่คนก็จะใช้เปิดสี่ใบ แต่อันนี้ไม่ใช้ก็เปิดทับไปเลย ตรงนี้จะวางตำแหน่งที่เป็นอาวุธ ตรงนี้จะเป็นอาวุธที่เป็นหนึ่ง ด้านหลังจะเป็นสอง แล้วก็อันนี้เปิดสามเปิดสี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นทรัพยากรในเกมนี้ ซึ่งก็จะมีไม้ มีอิฐ มีหิน แล้วก็มีทอง สำหรับผู้เล่นแต่ละคนค่ะ เริ่มต้นเราจะได้คนงานเนี่ย เอ่อ เราจะมีคนในเผ่าของเราเนี่ยห้าคน แล้วก็ข้าวเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคนละสิบสองจาน เอา turn ในการเล่นเราจะมีลูกเต๋า แต่ว่าลูกเต๋ามันก็ขึ้นอยู่กับคนงานของเรานะ ตรงนี้จะเป็นตัว first player ค่ะ เพิ่งจะบอกว่าใครเนี่ยเล่นคนเป็นคนแรกในแต่ละรอบ อ่ะตรงนี้หญิงสมมติหญิงวางที่นี่ สมมติวางแนวนอนไปแล้วกันนะ อันนี้ก็จะบอกว่าสีเขียวเนี่ยเล่นก่อนเป็นคนแรกในรอบนี้ ตรงนี้จริงๆจะมีตัวนี่จริงๆกระป๋องอันนี้จะไว้ทอยลูกเต๋า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราทอยไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวเอ่อเล่น ทอยไปเลยไม่ต้องใช้กระป๋องก็แล้วกัน อันนี้ขออธิบายแบบอธิบายไปเล่นไป วิธีเล่นในเกมนี้ค่ะ เราก็จะส่งคนงาน เราจะเกมมันจะมีทั้งหมดสามเฟส เฟสแรกก็คือจะส่งคนงานเนี่ยไปตามพื้นที่ต่างๆ โดยที่ส่งไปได้แค่ ทีละหนึ่งพื้นที่ อย่างเช่นสมมุติว่าตรงไหนที่มันมีวงตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าบอกว่า พื้นที่ตรงนั้นน่ะ limit ให้คนงานไปอยู่ได้กี่คน อย่างเช่นสมมุติเริ่มต้นอย่างบอกว่าหญิงส่งสีเขียวไปก่อนสามคน เดี๋ยวแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความสามารถอะไรเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีสมมติอันนี้สีเขียวแบ่งสามคนอ่ะต่อไปสีเหลือง สมมติสีเหลืองบอกว่าสีเหลืองขอไปตรงนี้อ่ะสองคน ต่อไปสีแดงตรงนี้ สมมติมาตรงนี้ด้วยอีกสามคน ลงอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันลงไปเรื่อยๆจนทุกคนเนี่ย ลงคนงานจนหมด อันนี้คือจบเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองก็คือเอาคนงานคืน แล้วก็จะได้ของตามพื้นที่พื้นที่นั้น อันนี้คือจบเฟสที่สอง เฟสที่สามก็คือการ เอ่อเหมือนกับการ feeding ก็คือเหมือนเรามีคนงานกี่คน เราก็ต้องมีข้าวให้พอสำหรับกินสำหรับจำนวนเท่านั้น อย่างเริ่มต้นเรามี ห้า คนก็ต้องจ่ายข้าว ห้า จานเนี่ยจบ หนึ่ง รอบก็จะเปลี่ยน first player สีเหลืองก็จะเล่นเป็นคนแรก ก็จะวนกันเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เกมจะจบก็ต่อเมื่อเอ่อตัวกระท่อม ตั้งใดตั้งหนึ่งหมด หรือการ์ดหมดเกมจบทันที แล้วเราก็จะนับแต้มกันว่าใครแต้มเยอะที่สุดชนะ ทีนี้มาดูพื้นที่กันค่ะว่าพื้นที่ในแต่พื้นที่เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง พื้นที่ในแต่ละพื้นที่อย่างเช่น สมมุติถ้าเราไปที่นี่ไปในป่าเนี่ยไปไปเอาไม้ ไปเอาไม้สมมติอย่างเงี้ยค่ะสีแดงสามคนใช่ไหมคะในเกมนี้เราไปกี่คนเราจะได้ลูกเต๋าเท่านั้น เราเวลาก็ทอย สมมุติทอยได้เท่าไหร่ อย่างเช่นอันนี้โอ้โหนี่ทอยได้ดีมาก สิบสี่อ่าสิบสี่ ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่ค่ะว่าถ้าเป็นไม้นะจะหารสามเท่านั้นน่ะสิบสี่ ตรงนี้ก็จะได้ไม้สี่อัน อ่า ปุ๊บอ่าไปวางเอาไว้เนี่ยอันนี้ก็คือไม้ถ้าเป็นหินหินก็จะได้เออเป็นอิฐอิฐก็จะได้ยากขึ้นเหมือนกันเราไปกี่คนสมมติถ้าเราไปสามคนก็ได้ลูกเต๋าสามลูกเหมือนกันแต่ว่าเวลาหารจะหารสี่หินจะหารห้าเพราะฉะนั้นทองเนี่ยจะยากสุดเพราะทองจะหารหก ตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่เอาไว้ล่าสัตว์จะเห็นว่ามันไม่มีวงกลมตรงนี้จะไม่มีไม่มีการ limit จำนวนคนอย่างตรงนี้มีวงกลมเจ็ดวงหมายถึงว่ามาได้สูงสุดแค่เจ็ดคนเท่านั้นอย่างเช่นสมมติสีเขียวตาแรกเขามาโอ้โหนี่ปลาไปสี่สีแดงมาอีกสามอย่างเงี้ย สมมติสีเขียวมาอย่างนี้สมมติสีสีเขียวมาห้าเลยสีแดงเนี่ยอยากจะมาสามก็ไม่ได้มาได้สูงสุดแค่สองเพราะว่ามันกำหนดสูงสุดได้แค่เจ็ดคนเท่านั้นแต่พื้นซึ่งตรงเนี้ยสีที่นี้ก็จะเหมือนกันแต่ตรงพื้นที่ที่เป็นล่าสัตว์ตรงเนี้ยค่ะก็คือจะไม่มีไม่มี limit คือสามารถมากี่คนก็ได้ตรงนี้ก็คือเรามาเพื่อจะหาอาหารหาอาหารจะง่ายสุดหาอาหารนี่จะหารสองอันนี้คือห้าพื้นที่ตรงนี้ส่วนตรงนี้ค่ะถ้าเราไปวางตรงนี้ เวลาที่เราเอาคนงานกลับหมู่บ้านเนี่ยเราจะเพิ่มเพิ่มตรงนี้เขาเรียกว่า track ข้าว track ข้าวเนี่ยดียังไงเหมือนตรงนี้เรามีเหมือนแปลงข้าวที่ปลูกในหมู่บ้านของเราเองสมมติเรามีคนงานห้าคนเวลาจบ phase เราต้องจ่ายข้าวห้าจานใช่ไหมคะถ้าเราปลูกข้าวไว้เองเนี่ยเราก็ลบไปหนึ่งแปลว่าเราจะเอ่อเราจะจ่ายข้าวแค่สี่จานเท่านั้นเองส่วนตรงนี้ค่ะในกระท่อมอันนี้เวลาไปเนี่ยต้องไปสองคนเท่านั้นเอ่อต้องไปต้องส่งคนไปสองตัวตรงนี้คือเป็นการเพิ่มสมาชิกในครอบครัวของเราเริ่มเกมเรามีนี่เรามีเรามีคนในเผ่าเราห้าคนใช่ไหมแต่พอจบ phase ค่ะ ตอนตรงนี้คืนปุ๊บเราจะได้คนที่หกเพิ่มขึ้นมานี่เป็นการเพิ่ม Family Member แต่ตอนเอ่อจ่ายข้าวก็ต้องจ่ายหกจานพอดีนะอ่าตรงนี้คืออันนี้แล้วก็พื้นที่นี้พื้นที่นี้คือเอาไว้มาเก็บอาวุธพื้นที่ในการเก็บอาวุธก็คือตรงนี้จะมีแค่หนึ่งช่องตรงนี้ก็คือเวลาได้ปุ๊บเนี่ยก็จะมาวางตรงนี้ ได้หนึ่งทีนี้เอ่ออาวุธตรงนี้มีไว้ทำไมเอาไว้เวลาที่เราไปแบบไปตัดไม้ไปไปขุดอิฐพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอ่อสมมติคนที่บอกว่าดวงไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเราสามารถทอยแล้วก็แบบทำให้อาวุธเนี่ยมันไปเพิ่มหน้าเต๋าให้เราได้อย่างเช่นตอนที่เราไปไปตัดไม้อย่างเงี้ยสมมติเราทอยเราไปสามคนเราได้สามลูกใช่ไหมเกิดสมมุติเราได้แบบนี้ เราได้สาม สาม สองอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็จะได้ไม้แค่แบบสองอันเท่านั้นเอง เพราะไม้มันหารสามใช่ป่ะ ไม้มันหารสาม สาม สาม สอง แต่ถ้าเราบอกว่าเรามีอาวุธบวกอีกหนึ่งก็คือเหมือนบวกหน้าเต๋า แทนที่จะได้แค่สองอันก็จะได้ไม้สามอันนั่นเอง แต่หนึ่งตาค่ะ ในหนึ่งรอบใช้ได้แค่ครั้งเดียว ใช้เสร็จปุ๊บเราก็จะหมุนอย่างนี้ไว้เพื่อจะบอกว่าอาวุธชิ้นนี้มันใช้ไปแล้ว อ่า อันนี้ เอ่อ แล้วก็เหลือสองที่ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นกระท่อม กระท่อมตรงนี้คือจะเอาไว้ขายของ อย่างเช่นถ้าเราส่งคนไปวางตรงนี้อ่ะก็จะบอกว่าเราอ่ะต้องส่งไม้หินแล้วก็ทอง เวลาส่งได้เนี่ยก็คือจะได้สิบสามแต้ม แต้มเนี่ยจะขึ้นเลยทันที ตรงที่เป็นการ์ดตรงนี้ค่ะ การ์ดตรงนี้เวลาซื้อเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ว่าใช้ทรัพยากร resource อะไรก็ได้ซื้อ แต่ว่าต้องใช้หนึ่งชิ้น ถ้าการ์ดตำแหน่งนี้ใช้สองชิ้น ตำแหน่งนี้ใช้สามชิ้น การ์ดเนี่ยจะมีสองส่วน จะมีครึ่งบนกับครึ่งล่าง ครึ่งบนเนี่ยก็คือพอซื้อการ์ดปุ๊บจะได้ในทันที อย่างเช่น อันนี้จะได้ทอยลูกเต๋าตามจำนวนผู้เล่นแล้วก็จะได้ของตามหน้าที่ทอย หรืออย่างเช่นอันนี้จะได้แต้มทันทีสามแต้ม หรืออย่างนี้จะได้อาวุธทันทีสอง อันนี้คือครึ่งบนจะได้ทันที แต่ถ้าเป็นครึ่งล่างค่ะ ครึ่งล่างเนี่ยจะเอาไว้นับเป็นแต้มที่อาจจะไว้นับตอนจบเกม ซึ่งจะมีสองแบบ การ์ดเนี่ยข้างล่างอย่างเช่น เอาหิงเอาอันนี้ก่อน เอาที่เป็นรูป อ่า artifact ต่างๆเนี้ยจะมีด้าย มีดอกไม้ มีไหพวกเนี้ย พวกเนี้ยจะมีรูปแตกต่างกันแปดแบบค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยในบอร์ดตรงเนี้ยจะมีบอกอยู่ว่าถ้าจบเกมนะ เรามีมีการ์ดรูปเหล่านี้แตกต่างกัน อย่างเช่นมีหนึ่งใบก็ได้แค่หนึ่งแต้ม แต่ถ้ามีสี่ใบได้สิบหก แต่ถ้าได้ถึงแปดจะได้หกสิบสี่ใบ อ่า พวกนี้ก็คือพวก artifact ต่างๆ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกตัวคูณต่างๆค่ะ ซึ่งตัวคูณเนี่ยก็จะมีวิธีคูณต่างๆกัน เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูไปด้วยเลย แล้วเดี๋ยวพวกตัวคูณต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทิ้งได้ตอนหลัง อ่ะ มา อันนี้จริงๆอันนี้หญิงเล่นกับพี่เล็กนะ งั้นเดี๋ยวหญิงเล่นสีเขียวแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพี่เล็กกับพี่เล็กจะเล่นสีเหลืองกับสีแดงให้ดู อ่ะเดี๋ยวสีเขียวเล่นก่อนนะ สีเขียวเล่นเป็นคนแรก เมื่อกี้มีแก้นิดนึงจริงๆ ไม่ว่าจะเล่นสองหรือสามสองหรือสี่คนเนี่ย การ์ดตรงนี้จะเปิดสี่ใบตลอดนะคะ โอเค
ไม่ว่าจะได้กี่คนก็เปิดสี่ใบ
อ่ะไม่ว่าเล่นกี่คนเกิดสี่ใบอ่ะ
สองหรือสี่ก็เดี๋ยวงง
อุ๊ย เดี๋ยว โอเค สีเขียวเหลือห้าก็มีห้าตัว อ่ะหญิงเริ่มก่อน
อืม
ทีนี้เล่นสามคนมันจะมีกฎเพิ่มนิดนึงว่าในสามพื้นที่เนี้ยจะลงได้แค่สองสีเท่านั้น สมมุติว่ามีสีหนึ่งสีหนึ่งลงแล้วตรงนี้ก็ห้ามลงนะ โอเค งั้นหญิงเริ่มก่อน สมมติหญิงลง ตึ๊บ อ่ะ ลงปุ๊บแล้วได้อะไรเราจะยังไม่ได้ เรายังยังไม่สกอร์ตอนนี้นะ
ออกลูก
โอเค อ่ะตาสีแดง
สีแดงก็ ไม่ต้องทำมาหากิน
การ์ดมีอะไรบ้าง ตึ๊บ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 
ไปลงการ์ดอันแรกให้หน่อย
เฮ้ย อันนี้ก็โอ้ยอันนี้มัน
ไปลงการ์ดอันแรกให้หน่อย
การ์ดนี้เหรอ
อืม
โอเค หญิงหงอยหญิงไปตัดไม้หมดเลย สีเหลือง
ก็ต้องไปไม้ด้วยสิ
ไม้เหรอไม้ได้สามที่
อ่าสีแดงชัวร์เลยสีแดงก็ต้องมานี่
สีแดงทำไร มาอิฐอ่ะโอเคลงครบทุกคนสีเขียวก่อนทีนี้ลำดับในการที่เราจะหยิบเอาคนคือในหมู่บ้านเนี่ยก็มีผลนะว่าเราจะขึ้นไหนก่อนหลังอ่ะสมมติหญิงเอานี้ก่อนอ่ะขึ้นแทร็กข้าวอันนี้ไปสี่คนได้ทอยเต๋าสี่ลูก
สี่ลูกอ่า
ชึบโอ้โหแย่
เจ๊ง โอ้โหไม่แย่หรอกมีหกอันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ได้ไหมสี่อัน อ่ะ โอเคครบแล้ว สีเหลือง
ไปสิ นี่
อ่าเพิ่มสมาชิกเพิ่มสมาชิกในครอบครัว
ได้ลูกได้ลูก
อ่าอันนี้ทอยเต๋าสามลูก
แวบอือหือ
ห่วยกว่าครับ นี่มันขี้เกียจนี่ไปทั้งสามคนให้สองอันเอง
<laughs> สุดยอดมาก
อ่ะสีแดง
อืม
พี่ก็ต้องไปเอาเอาอิฐก่อน
มาอีก
อ่าเพราะว่าถ้าไปเอาการ์ดก่อนก็ไม่มีของจ่ายอยู่ดี
แวบโอ้โหทอยได้แบบเจ๋งมาก
หันสี่ได้สองก้อน
อืม
โอ้ยอ่อนนะ
โอ้ย
เครียดเครียดครับ
อ่ะ จะ
อ่ะทีนี้ตรงนี้ก็คือถ้าซื้อใบนี้ตำแหน่งนี้ค่ะก็คือจ่ายอะไรก็ได้หนึ่งจ่ายสองจ่ายสามนะอันนี้จ่ายนี้นะอ่ะพี่เล็กจ่ายปุ๊บอ่ะสีแดงกลับ
จ่ายอันนู้นอ่า
อ่ะได้การ์ดใบนี้ทีนี้การ์ดใบนี้ความหมายคืออะไรตรงนี้ค่ะมันบอกว่าเล่นสามคนให้ทอยเต๋าสามลูกแล้วสีแดงเลือกว่าอ่ะสมมติทอยเลยอ่ะ ปึ้งออกเบอร์
อือหือ
โอ้โห ออกสี่สี่สี่ <laughs> ออกสี่พอดีมันเป็นทอง
เลยไม่ได้อธิบายเลย
เออเลยไม่ได้อธิบายเอางี้แล้วกันสมมตินะมันออกหนึ่งสองสาม
อ่าทอยใหม่ทอยใหม่สมมติสมมติ
อ่ะสมมติสมมติ อ่ะมันออกหนึ่งสามสี่โหไม่ดีเลย
ทำไมไม่เคยได้หกเลย
หนึ่งสามสี่เนี่ยหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นอันนี้หนึ่งใช่ไหมสามเป็นหินสี่ก็เป็นทองทีนี้สีแดงเลือกก่อนว่าสีแดงอยากได้อะไรเอาสีแดงเอาทองอยู่แล้วสีเขียวคนที่สองใช่ไหมสีเขียวอะไรอ่ะสีเขียวเอาเบอร์สามดิเบอร์สามเอาหิน
ทอง
เนี่ยได้หินฟรีๆอ่ะสีเหลืองก็ได้ไม้ไปก้อนหนึ่ง
ได้ไม้อีกแล้ว
อ่ะ ส่วนการ์ดเนี่ยก็เก็บไว้ซึ่งตัวคูณข้างล่างค่ะตรงนี้จะบอกว่าจบเกมเนี่ยถ้าเขามีขายของเนี่ยมีกระท่อมเนี่ยกี่อันเขาจะคูณอีกหนึ่งแต้มก็คือกระท่อมทุกๆหลังเนี่ยจะมีค่าแต้มหนึ่งด้วยสำหรับสีเหลือง อ่ะสีแดงความไว้นี่
อืม
โอเค จบแล้ว
จบแล้วจ่ายอาหาร
อ่าโอเคจ่ายอาหารอันนี้ ของหญิงมีห้าคนแต่หญิงมีตรงนี้ track หนึ่งเพราะฉะนั้นหญิงจะจ่ายแค่สี่จาน
อันนี้มีหกคนเพิ่งออกลูกมากินเลยจ่ายหกและทอนหนึ่ง
ปึ้ง อ่ะสีเหลืองเล่นคนแรก
อ่าแน่นี้ แน่นอนอยู่แล้วครับ มีลูกมาต้องหาข้าว อันนี้
สีแดง
ดวงซวยต้อง
ดวงไม่ดีต้องไปหาอาวุธ
ดวงไม่ดีต้องไปหาอาวุธ
สีเขียวหรอสีเขียวทำอะไรเอออันนี้ต้องเลื่อนด้วยอ่ะทีนี้พอนี้ไม่มีคนซื้อก็จะเลื่อนไปเพราะนั้นของเนี่ยมันก็ราคามันก็จะถูกลง
เดี๋ยวอันนี้ต้องเลื่อนด้วย
ตรงนี้มีอะไรให้ขายมั่ง ไปไหนดีนะ อันนี้ได้แต้มสามแต้ม อันนี้ได้อาวุธ แต่ว่านี้ได้อาวุธได้ชิ้นเดียว ครั้งเดียวใช่ไหมเอ้ย ไปก่อนเลย ไปละ จองการ์ด ข้าวนี้ก็คุ้มอยู่นะเนี่ย ได้ตั้งเจ็ดจานเนี่ย
ไม่คุ้มมันต้องมาอย่างนี้เลย
ไปห้าเลยเหรอ
เนี่ยไปห้าเลย
ทีเดียวเลยค่ะ
สีแดงไปอีกสอง
สีแดงไปอีกสองอ่ะ สีเขียวไปนี่แล้วกัน นี่ ไปหมดเลย
สีแดงหาอาหาร จบแล้ว
โอเค อ่ะ
อ่าสีเหลือง
สีเหลืองเล่นก่อน
นี่ก่อนได้ข้าวปึ๊บอันนี้ห้าลูก มาเลย
ห้าลูกสีเหลืองใช่ไหม
รับรองดวงดีแน่นอนรอบนี้
ดึง
อือหือไม่มีหกอีกแล้ว มีหนึ่งทุกรอบ
อะไรนี่ก็ทอยได้ดีเหอะมีสี่มีห้า
แปด แปดเก้า
เท่าไหร่ สาม
แปดเก้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหาร
ไปไม่ถึงฝันได้ห้า
สามได้ห้า
ขาดหนึ่ง
โอเค สีเหลืองหมดยัง
หมดแล้ว
อ่ะ โอเค สีเหลืองกลับบ้านอ่ะสีแดง
กลับบ้านหมดเลย
เอาอาวุธก่อนไหม
สีเหลือง อ่าสีเหลืองอาวุธก่อนอาวุธก่อน
ควรจะเอาอาวุธก่อนใช่เพราะถ้าเราไปแบบไปล่าสัตว์ก่อนอะไรก่อนเงี้ย อาวุธมันก็จะอดใช้ในรอบนั้นเพราะฉะนั้นควรจะไปเอาอาวุธก่อน
อ่าเอาไม้ทอยไม้ก่อน
ทอยไม้ก่อน
สุดยอด
สิบ
สิบ
ได้สามอัน
ได้สามอัน
โอเค อ่ะอันนี้หาอาหาร
สีสนามซ้อม อาหารสองชัวเจ็ดนี่มีอาวุธหนึ่งปึ๊บ
อ่ะ หมุนหนึ่ง เป็นแปด
แปดอ่าได้อาหารสี่
ได้อาหารสี่จาน โถ ตาหญิงใช่ไหมสีเขียว
รอดแล้วเรา
อ่ะ หญิงซื้ออันนี้ก่อน ปึ๊บ ง่าย การใบนี้ข้างบนอันนี้คือสัญลักษณ์แต้ม หญิงก็ขึ้นเลยสามแต้ม หนึ่ง สอง สาม ส่วนตัวนี้ขลุ่ยนี่
จ่ายจ่ายก่อนสิ
จ่ายไปแล้ว
จ่ายอะไรจ่ายไม้ไปแล้ว
เอ๊ะ ยัง ยัง
โกง
เออ โกง อ่ะ ปึ๊บ ตรงนี้อีกสี่ หินนี้หันอะไร หันสี่ สิบ สิบสาม ได้สามก้อน โอ้ย เผ่านี้นี่ขยันมาก บอกเลย เผ่าสีเขียวนี่ยังขยัน
อ่ะอันนี้จ่าย
อ่าจ่ายข้าว
จ่ายค่ามีหกแต่มีลบหนึ่งเหลือห้า
หญิงก็จ่ายสี่เท่าเดิม
อันนี้มีห้าก็จ่ายห้าเท่าเดิมมาตาสีแดงเล่นก่อนมั่งก็พลิกกลับเลื่อนการ์ดด้วยครับ
อ่าใช่ พอ พอเล่นรอบใหม่ อาวุธก็พลิกกลับ การ์ดก็เลื่อนไป
อ่าตาสีแดง สีแดงบอกข้าพเจ้าเน้นความเน้นโชค
เน้นโชคเหรอ
ไม่เน้นโชค
สีเขียวเหรอ อุ้ยเขาว่าจานนี้มันคุ้มค่าที่จะไปนะเนี่ยได้เจ็ดจาน
ไปอันเดียว
เออ
ไปตัวเดียวบวงแล้วมีการ์ด
เออเออไปตัวเดียวไปตัวเดียวแต่ใจเข้าสอง เออ เบอร์เบอร์
เมาเมา
เบอร์ เมา เมา
สีเหลืองบอก สีเหลืองบอกฆ่าคนเยอะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาเล่นคนที่สองเหรอ
ใช่ไม่
ทำไมไม่ไปวะ
ไม่ทันแล้ว
มัวแต่ตื่นเต้น
ตาสีแดง
ตาสีเขียวเอาตาสีแดงตาสีแดง
ตาสีแดง สีแดงไปเอานู่นเลยอันแรกการ์ดอันแรก
การแรกเหรอ
อืม
อาวุธอันนี้มันใช้ได้ครั้งเดียวนะ
ใช้ได้ครั้งเดียว
ใช้ได้ครั้งเดียวมันไม่เหมือนตรงนี้นะที่แบบอยู่ใช้ตลอด เอา เอาเอาเอาไปเอาไม้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าเขาไปเอาทอง
สีเหลืองบอกจะตายแล้ว งั้นไปสามตัวไปเอาไม้ก่อนนี่เราเป็นเจ้าพ่อไม้
โอเค สีแดง
สีแดง
สีแดงขายของไหม
เฮ้ย ไม้อิฐทองนี่ไง
อืมขายของ
เป๊ะ อ่า แล้วก็ตาหมดแล้วใช่ไหม
นี่หมดแล้วสีเขียวหมดแล้วก็ข้ามเลย
สีเหลืองต้องไปหาอาหารแล้ว สีแดง สีแดงต้องไปหาอาหารก่อน
อ่ะ
อ่า สีแดงเล่นก่อน
สีแดงเล่นก่อน เอาไหน
นี่เลยไม้อิฐทอง
ขายของก่อนเลยโอเคอันนี้กลับ
อ่า นี่
ปุ๊บอ่ะของกระท่อมที่ขายก็จะวางที่บอร์ดตรงนี้
ไม้ อิฐทอง
สีแดงใช่ไหมสิบสามแต้ม
สิบสามแต้มเลย
เฮ้ยนำไปก่อนนี่เราอย่าไปกลัว
อ่าต่อไป
มันมีแต้มที่นับตอนจบเกมอีกเยอะ
สีแดงเอานี่ก่อน
อาวุธ
อาวุธอันชิ้นที่สอง เพราะว่าดวง
เฮ้ยเราควรจะมีอาวุธบ้างอะเนี่ย
ดวงสวย แล้วก็สีแดงไปเอานู้น
อ่ะการ์ด
อ่า
จ่ายอะไรจ่ายแล้วจ่ายไม้โอเคนี่ได้อาวุธสอง
นี่สอง
อันนี้มันใช้ได้ครั้งเดียวแต่จะใช้ตาไหนก็ได้ส่วนข้างล่างค่ะข้างล่างตรงนี้มันบอกว่าอาวุธที่มีเนี่ยมีกี่ชิ้นจำนวนชิ้นใช่ไหมหรือว่านับตัวเลข
จำนวนชิ้น จำนวน อ่า นับตัวเลข
นับตัวเลขถ้าอาวุธมีเท่าไหร่คูณสองไงเพราะฉะนั้นนี่สายสีแดงนี่ถ้าเขาเล่นอาวุธนี่ตัวนี้ก็จะเหมาะกับเขามาก
นี่นี่
อ่ะเอาข้าว
โอ้ย โอ้โห หวยมาก
อ่อนมาก
ห้า ห้า แต่มีหก เจ็ด แปด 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 ได้สี่อันอยู่ดีอ่านี่ใช้ไปแล้ว
แปด อ่ะก็ทิ้งการ์ดนี่เก็บไว้ได้ไหมไออาวุธตัวเนี้ย
เก็บได้ เก็บได้
อ๋อแปดได้สี่จาน
ก็ได้สี่อัน สี่จาน
โอเคตาสีเขียวสีเขียวเอาอันนี้ ปึ้ง หญิงจ่ายไม้สอง อ่ะหญิงได้อันนี้ อ่ะหญิงได้ข้าวเจ็ดจานขอข้าวหน่อย แล้วก็อันนี้หญิงสี่คน
อื้อหือ
หันสามใช่ไหม
ทำไมทอยทีไรมีแต่หกกับห้า
สิบ สิบเจ็ด
ได้ห้าอัน
ห้าอัน
ไปสามคนได้ห้าอัน
ไปสี่คน
ฮะ
ไปสี่คนเมื่อกี้
ไหนไปสี่คน มีสามคน
นี่ไงสี่คนไม่ใช่เขาสีเขียว
อ๋อ โอเค เมาเมา
อ่ะหมดละ
โอเคตาสีเหลือง
อ่ะ ตาสีเหลือง
นี่นี่สีเหลือง
อ่ะขึ้นข้าวหนึ่ง
สีเหลืองลูกเยอะ ต้องทำใจ
อาหารไหมเอาเอาเอาไม้ก่อนใช่ไหมสามลูก
นี่ก่อน เว็บโอ้โหมีหนึ่งทุกรอบเก้าอย่างน้อยได้สามมันพอดีตามมีน
เก้า นี่อะไรเนี่ยนี่
นี่อะไรเราเป็นพวกลักลอบตัดไม้พยูง
ตัดไม้เถื่อนเนาะ
อันนี้สองอัน
อ่ะข้าวอีกสอง
ปึ๊บ เฮ้ยมีหนึ่งทุกรอบเลยห้า
ได้ข้าวสองจานเองอะโอ้โหเผ่านี้ขี้เกียจมากเลย
เฮ้ย
<laughs> หน่อมแนมมาก
แป๊บหนึ่งจ่ายอาหารก่อน
อ่ะใจอาหารก่อนใจอาหารก่อน
จ่ายอาหารอันนี้
หญิงห้าลบหนึ่งหญิงก็ใจสี่เหมือนเดิมสีเขียว
สามสี่ห้า ห้าจ่ายห้า นั่นหนึ่งนี่อันนี้สถานการณ์แย่ มีหก ลบสองจ่ายสี่แต่มีอาหารแค่สาม
อ่ะในกรณีอาหารไม่พออย่างเงี้ยเราก็ต้องแทนที่จะกินข้าวใช่ไหมก็ต้องกินไม้แทน
อ่า ก็เลยต้องกินไม้
<laughs> ถ้าไม้ไม่มีก็ต้องกินหินกินอิฐกินทองนะซึ่งมันจะแพงมาก
แย่มาก
แย่มากแย่มากอ่ะตา
เลื่อน
กลับมาโอเคเลื่อนการ์ดปรื๊ดโอเคกลับมาที่ตาสีเขียว หญิงใช่ไหมอ่ะหญิงไปเพิ่ม
อันนี้ต้องเปิดด้วย อืม เพิ่มประชากรแล้ว
ใช่
ตาสีเหลือง
สีเหลืองลูกดก
เหลืองต้องอาหารอยู่ดี
<laughs> สีเหลืองลูกดก
<laughs> สีเหลืองอาหารย่ำแย่ต้อง สีแดง
ตอนจบเกมที่บอกว่าตรงเนี้ยรูปที่แตกต่างกันแปดใบเนี่ยถ้ามีซ้ำอย่างเงี้ยอันนี้คือถือว่าแบบต้องเหมือนเหมือนต้องขึ้นเซตใหม่นะ
อ่าสีแดงไปนู่นเลย
อันแรกใช่ไหม
อันแรก อ่า
ปึ๊บสีเขียวเหรอ สีเขียวไปขายอันนี้นี่คืออะไรอ่ะอันนี้นี่คือ resource หนึ่งชิ้นหนึ่งชนิด หนึ่งชนิดหนึ่งหรือเจ็ดชิ้นก็ได้
กี่กี่ชนิดก็ได้
หนึ่ง อ่ะอ๋อกี่ชนิดก็ได้แต่ว่าเจ็ดชิ้น
อืม
เออไปเลยไปเลย
เฮ้ย รีบรีบอ่ะ
เออ รีบ
นี่เหลือง
อุ้ยอันนี้คือได้อะไรก็ได้สองชิ้นเหรออุ้ยจริงๆมันคุ้มมากเลยนะเหมือนเอาของไป trade อะ
อ่า คุ้มมาก ไม่ทันแล้ว
เออไม่ทันเลย
โกง ต่อไปสีแดง สีแดงอาหารยังมีอยู่ สีแดงบอกทุ่มทุนสร้าง ไปเอาไม้ก่อน
อ่ะอ่ะขำๆไม่เอาอาหารแล้วกัน
มาสีเหลืองสีเหลืองพวกเยอะ เดี๋ยวนะ สีเหลืองบอก เพื่อความชัวร์เราต้องได้อาหารห้า ก่อนที่จะกินไม้ไปมากกว่านี้
<laughs> มันเปลือง
แล้วก็ไปล่าอาหารด้วย
โอเคสีเขียวก่อนใช่ไหมอ่ะสีเขียวหญิงเพิ่มสมาชิก
เพิ่มประชากร
อ่ะแล้วอันนี้ หนึ่งถึงเจ็ดชิ้นอะไรก็ได้ที่เป็นชนิดเดียว
อ่าอะไรก็ได้อ่าไม่ไม่ไม่ชนิดเดียวกี่ชนิดก็ได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษ <laughs> กี่ชนิดก็ได้
อ่าแต่ก็แต้มแต้มจะบวกตามนี้
โอเคอ่ะอย่างนี้เจ็ดชิ้นหญิงเอาสี่ ห้าหกเจ็ด
ไม่ต้องถึงเจ็ดก็ได้นะ
เฮ้ยเอาเจ็ดชิ้นเลย
อ่าอันนี้ สามสามสามก็เป็นเก้า
ชิ้นละสามก็คือตามแต้มตามแต้มตามตรงนี้เนี่ยแหละ
อ่าเก้าอันนี้ก็สี่สี่สี่ก็เป็นสิบสองสิบสองเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกห้าก็เป็นยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
แล้วเป็นยี่สิบเก้า
อ่ะ
อ่ะ
ทำอะไรต่ออาหารอาหาร
ตรงนี้มีอาหารอีกสอง โห
ได้สอง
หน่อมแนมมากสองจาน อ่ะสีเหลือง
ตานี้ สีเหลืองจ่ายนี่ไปก่อน สองอัน
ใส่สองอัน
อันแรกได้การ์ดอันแรกมา
ได้การ์ดอันแรกมา เอาอะไรนี่
อ่าเอาทองสองอันสิครับ
โอ้โห ดูดิ เมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
อืมเตรียมทองสองอัน
นี่เอาไม้ไปแลกเป็นทองอย่างคุ้ม
อ่าแล้วก็อันนี้จ่ายสามอันไปแลกเป็นอาหารห้าเรารอดตายแล้ว
อ่ะ จ่ายอันนี้ ได้อาหารห้า โอ้โห อ่ะ แล้วก็ทอยตรงนี้ อันนี้ขึ้นข้าวยัง ยังไม่ขึ้นข้าว
ยังไม่ขึ้นข้าวขึ้นข้าวด้วยอันนี้สามลูกโอ้โห
สามลูกเก็บอาหาร
หวยได้ใจสิบพอดีได้ห้า
เฮ้ย not bad
เฮ้ย รอบนี้เรารอดตายแล้วอ่าตานี้สีแดง
อยู่ไปได้สองรอบ <laughs> สีแดงใจหนึ่งอัน
สีแดงเอาจ่ายหนึ่งอัน ได้สามคะแนนนี่
สามแต้ม
อ่าเอาการ์ดมาด้วย
ตึกตึกตึก อ่ะ การ์ดใบนี้ อันนี้ข้างล่างก็คือเหมือนกันเป็นกระท่อม แต่นี้มันคูณทั้งสามเนี่ย คุ้มนะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยต้องเล่นสาย สายขายของเยอะๆ
อ่าได้สามคะแนนแล้วโอเคก็ อันนี้ สี่ลูก จัดการไม้เลย ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เมื่อกี้นี่ อันนี้ได้สอง
โอ้โห สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าก็พอดีห้าชิ้น ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะเอาอาวุธไม่ต้องใช้
อ่ะ คืน
จบอ่า
อ่ะ กินข้าว
กินข้าวโอ้สีแดงกินห้าเต็มแย่แล้ว
หญิงมีเพิ่ม หญิงมีคนเพิ่มเป็นหก ลบหนึ่งหญิงจ่ายข้าวห้าจานอุ๊ย
นี่จ่ายสาม
รอบหน้าไม่มีข้าวกินละ
เย้รอดตาย
รอบหน้าไม่มีข้าวกิน
รอบนี้ อาหารเยอะ อ่ะ
อันนี้หญิงตัดมาว่าสมมุติว่าเกมจบแบบนี้ แล้วก็แบบมีมีสิ่งปลูกสร้างอย่างนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่าเกมจะจบมีคือสองอย่างคือเอ่อตรงที่เป็นกระท่อมเนี่ยหมดหนึ่งกองเกมจบทันทีหรือการ์ดเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดมาเรามามาเติมสี่ช่องไม่ได้เกมก็จบทันที ทีนี้เราระหว่างเกมมันก็จะมีแต้มที่เราอาจจะได้บ้างระหว่างทางใช่ป่ะคะซึ่งอย่างพวกกระท่อมพวกนี้มันจะได้เลย แต่ว่าพวกการ์ดเหล่านี้เราจะได้ตอนจบเกม ทีนี้มาดูวิธีนับแต้มสมมติว่าหญิงมีแต้มอย่างนี้อ่ะอ่ะเราก็มาดูกันก่อนอย่างเช่นนี่ตัวที่เป็นการ์ดที่เป็นข้างล่าง artifact พวกนี้หญิงมีสามอันสามอันอย่างเงี้ยก็จะได้เก้าแต้มก็บวกเพิ่มไปตึ๊ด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 อ่ะทีนี้ไอ้ที่เป็นพวกนี้นี่ที่สับสนนี่บางคนจะเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นสมมุติตอนจบเกมอย่างเงี้ยสมมติจบเกมหญิงมี track ข้าวสมมติ track ข้าวหญิงจบที่สี่ ที่สี่ อันนี้มันมีหนึ่ง สอง สามหญิงก็จะสี่ สาม สิบสองก็จะได้เพิ่มอีกสิบสองแต้ม ถ้าเป็นอันนี้เป็นรูป chairman ก็คือแทนจำนวนคนงาน สมมติจบเกมหญิงมีคนงานเนี่ยอยู่ที่หกคนหกคูณหนึ่งก็ได้เพิ่มหกแต้ม นี่ถ้าเป็นกระท่อมกระท่อมก็อันนี้หญิงคูณหนึ่งเหมือนกันก็ได้เพิ่มอีกสี่แต้มอย่างอาวุธอาวุธคูณหนึ่งแต่หญิงไม่มีอาวุธเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย part ส่วนของอาวุธหญิงก็จะไม่ได้แต้มเลย ส่วน ข้าวค่ะข้าวที่เหลือเนี่ยไม่มีแต้มแต่ว่าพวกทรัพยากรพวกนี้ก็จะเหลือเป็นอันละหนึ่งแต้มเหมือนกันซึ่งเหลือทองตอนท้ายเกมนี่ไม่คุ้มมากสู้แบบเอาไปขายนี่จะได้แต้มเยอะกว่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนับแต้มรวมตอนท้ายเกม สำหรับธีมอันนี้หญิงมองว่าตัวธีมเกมทำได้แบบเอ้ยทำได้กลมกลืนกับตัวแบบ mechanic มากเลยนะ คืออย่างเช่นแบบสมมติว่าเราไปเก็บอาวุธอย่างเงี้ย เก็บอาวุธปุ๊บอย่างเงี้ยพอเรามีอาวุธเยอะๆ เวลาเราเข้าป่าไปตัดไม้อย่างเงี้ยเราก็จะแบบสามารถเก็บไม้ได้เยอะขึ้นแบบเพราะเรามีอาวุธที่แบบคมแล้วอะไรเงี้ย อย่างตัวลูกเต๋าเองค่ะ มันก็จะทำให้เราสมมติสำหรับคนที่แม้แม้แต่แบบดวงไม่ดีเงี้ยเราก็จะสามารถแบบใช้ตัวอาวุธนี่แหละสามารถที่แบบจะจัดการกับลูกเต๋าได้ หรือว่าในเมื่อเราแบบเฮ้ยเราไปเก็บทองแล้วชีวิตมันยากมากนะเราก็แบบเฮ้ยอาจจะไปไปสายแบบขายของเราไปขายของไปขายพวกไม้ ซึ่งคะแนนอาจจะน้อยกว่าแต่ว่ามันเก็บง่ายกว่า หรือเราจะไปสายที่แบบเล่น Civilization Card ซึ่งจะได้การ์ดเนี่ยได้แต้มตอนจบเกม ซึ่งในในเกมเนี้ย <clears throat> ระหว่างเกมแน่นอนมันก็จะมีแต้มที่เราได้ระหว่างทาง แต่ว่าคนที่นำไปก่อนเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้นะ เพราะว่าแต้มจากการ์ดตอนท้ายเกมเงินก็จะแบบพลิกเกมได้แบบเยอะพอสมควร ตัวเกมนี้หญิงมองว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่ง gateway game ซึ่งแบบก็จะเป็นเกมแรกๆที่หญิงจะก็จะหยิบมาแนะนำนะ เกมอาจจะกติกาจะไม่ได้ง่ายแบบเปรียบเทียบแบบเทียบกับ Ticket to Ride หรือว่า Splendor แต่ว่าเกมก็ไม่ได้ยากเกินไปที่แบบที่แบบจะเรียนรู้อะค่ะ อาจจะมีงงบ้างสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ ก็คือส่วนที่เป็นการ์ดเพราะว่าแบบช่วงล่างมันครึ่งล่างเนี่ยมันก็จะมีวิธีการนับแต้มตอนท้ายหลากหลายแบบ ซึ่งใหม่ๆอ่ะคนก็จะงงตรงนี้ว่าจะซื้ออันไหนอุ้ยอันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากทำ เป็นสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หญิงมองว่าแนะนำสำหรับเด็กๆนะเพราะว่าตัวเกมอ่ะมันจะได้ทั้งการฝึกการบวกว่าอย่างเช่นแบบเอ้ยเวลาเราทอยเต๋าแล้วก็จะบวกเลขเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินอยู่ที่ ยี่สิบ อะไรเงี้ยมีการลบเลขอย่างเช่นเวลาที่เราจะจ่ายข้าวอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเออแล้วเรามีแบบตรงที่เป็น food track เท่าไหร่ มีการคูณก็คือตอนที่นับคะแนนตอนจบเกมว่าเราแบบเอ้ยมีตรงนี้ตัวคูณกี่คนอะไรมีตัวคูณเท่าไหร่ แล้วก็เด่นๆเลยก็คือตอนที่หารเพื่อว่าจะบอกว่าเราจะได้ทรัพยากรอะไร ซึ่งหญิงมองว่ามันมีน้อยเกมมากเลยที่จะได้แบบฝึกทั้งครบด้านแบบนี้โดยเฉพาะทักษะทางด้านการหาร ซึ่งระหว่างเล่นเกมอะค่ะเราก็จะน้องๆก็จะไม่ได้รู้สึกเลยว่าเนี่ยเรากำลังแบบฝึกบวกลบเลขอยู่นะเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยก็จะแบบเออเป็นเกมเนมหนึ่งที่แบบน่าจะเหมาะกับน้องๆสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวเสริมตัวนี้ด้วยค่ะ ก็คือจะเป็น Stone Age The Expansion หรือจริงๆมันมีชื่อมาก่อนหน้านี้นะ Stone Age เอ่อ Star is Go ซึ่งชื่อแปลกมาก ตัวนี้ระบบเด่นๆที่จะเพิ่มขึ้นมาแน่นอนหนึ่งเลยเพิ่มจำนวนผู้เล่นค่ะ จะทำให้ตัวนี้เล่นได้ถึง ห้า คน ตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบอร์ดในการที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น trading market มันจะมีบอร์ดชิ้นเล็กๆเนี่ยมาวางทับตรงนี้ ซึ่งตัว trading market เนี่ยมันจะทำให้แบบ สำหรับเอ้ยเวลาที่เราแบบอู้กับทองหินเนี่ยมันหายากมาก เราสามารถเพิ่ม track ใน trading market เนี่ยซึ่งพอขึ้นไปถึง track ระดับหนึ่งเราจะสามารถเอาทรัพยากรพวกนี้เอาไปแลกได้สมมติแม้แต่ไม้เนี่ยก็เอาไปแลกเป็นทองได้ แล้วก็จะมีตัว ตัวตัว jewelry ตัว ornament เพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันจะมีการ์ดพิเศษ ซึ่งสามารถเฉพาะตัวไอ้ jewelry ตัวนี้เท่านั้นที่จะซื้อการ์ดได้ แล้วก็จะมีตลาดพิเศษขึ้นมา ซึ่งเฉพาะ jewelry เท่านั้นที่จะไปขายได้อะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นระบบเพิ่มขึ้นมา ซึ่งเด่นๆเลยก็จะบอกเลยจะเป็น trading market แต่ว่าก็จะมีก็จะ แต่ว่าตัวบอร์ดเนี่ยมันจะประหลาดมากปกติตัว expansion อย่างอื่นเนี่ยบางทีส่วนมากจะเพิ่มการ์ดเพิ่มกระดานเพิ่มของใช่ไหมอันนี้มีบอร์ด ซึ่งไม่ใช่บอร์ดชิ้นใหญ่นะแต่จะเป็นไม่แค่บอร์ดชิ้นเล็กแล้วก็ทับอยู่ตรงเนี้ยทับ part ที่เป็นตรงเนี้ยเป็นสี่ช่องล่างซึ่งแบบมันก็จะมันก็ทำเกือบพอดีนะแต่มันจะแบบเล็กไปนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาเห็นเราก็จะแบบมันชิดทางไหนดีอะไรเงี้ยซึ่งก็จะแบบว่าสังของหญิงก็จะแบบประเภทชอบสังเกตเงี้ยก็จะรู้สึกแบบมันทำมาไม่พอดีเลยล็อตหน้าขอเป็นแบบเป็นบอร์ดใหญ่เลยได้ไหมอะไรเงี้ยกับอีกอันนึงก็คือตัวถ้วยซึ่งอันนี้จริงๆของเวอร์ชันที่ร้านของของหญิงอันเนี้ย ซื้อมานี่น่าจะเกิน ห้าหก ปีนะแต่แบบถ้วยนี่คือแบบยังมีกลิ่นแรงมากยังเหม็นอยู่คือแบบไม่รู้แบบใช้หนังอะไรทำไม่รู้ <laughs> ก็สำหรับใครที่สนใจค่ะ Stone Age ก็มาลองเล่นกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะและเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ